โอ้ยกินไม่ต้องลองฉันลองพ่อโบไปแล้ว
เอาให้ได้น้อยลองเด้อ เอาว่า เอาว่าเดี๋ยวได้น้อยลองให้เนาะ
ใช่มันเพลงผู้ชายที่มันจะผีลงยังไงเนี่ย
พักเที่ยงสวัสดีทุกคนจ้ะ มากินผัดหมี่
จำ
เจ้าภาพเลี้ยงผัดหมี่
เออ จำเจ้า ก่อนเธอ
มันไม่ใช่เพลงนี้
โอ้นี่
เล่นแต่ตั้งแต่สมัยพระเจ้าสามหมักนู่น
อันนี้ โอ้กระต่ายวันจันทร์โอ้นี่
สัญญาณไม่แรง
แต่วันจันทร์
ว่ายี่สิบปี โลกจะแตก มันคงจะแย่ ย่อยยับ ผมขอพูด ถึงทางเจ้าภาพ ฟังหมอเพลงจะเปิดเผย
กินผัดหมี่โคราชด้วยกันจ้า
เล่นในวัดบรรยากาศเงียบเหงา
ทำไมครับ
เล่นในวัดบรรยากาศเงียบเหงา
กินผัดหมี่
เพราะ คนดูไม่มีเรากินเลย ไอ้ยาเ
เอากันหมดเลย
สียงวิงวอนอ่อนหวาน ขอทานศรัทธา
ฮ่าฮ่ามันตีเป็นเนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นเจ้าไม่ที่ได้ มา
ฮะ
ตั้งตา ชม กระต่าย
มือกลอง
กระต่าย เอาให้ลองเถอะ
ทำไมมันเข่ากันดีแท้ๆเนาะ
มือกลอง
ใครแต่ตะโกนใครเนี่ย อันนี้เป็นคนที่เนาะ
นักร้องไม่รู้แห่งร้องเนี่ย
อภิพาไงขอไปเรื่องขอโทษเด้อที่ได้ร้องนะ จำเนื้อได้ไหมลูก
งานอะไร คะ
เสียงวิงวอน
เป็นงานแก้บนจ้ะแก้บนหลวงพ่ออยู่ในวัด
อ่อนหวาน ขอทานศรัทธา มันจะไม่ที่ได้มา ตั้งตา
เจ้าภาพเลี้ยงผัดหมี่
ชมกระต่าย
ทานอะไรผัดหมี่จ้ะผัดหมี่โคราชจ้ะ
กระต่ ตัวนี้ ยังไม่มีที่หมาย อยากรู้จัก จากใจ เหมือนกระต่ายหายใจ
เอาอีกไหมล่ะยังไหมเบสอะ
แฟน
สวัสดีจ้า
ไทยเมื่อได้สายสา
ผัดหมี่โคราชจ้ะผัดหมี่โคราช
อนุรักษ์ศิลป์โบราณกับลูกหลานไทยแลนด์ ฝากนักร้องรุ่นหลัง ไว้ฟังใจ แฟน ตัวตายตัวแทนยอมใจแสนฟัง
เลิกห้าโมงครึ่งหรือเลิกเที่ยง สาม ฮะ
ห้าโมงครึ่งแต่ว่ายังติดแรมเจไร
ก็จะจะเลิกเที่ยงพอดีหรอวะ
ลงตัวโมงครึ่ง
เนี่ย อืมน่าอร่อยจัง อร่อยมากจ้ะอร่อย ผัดหมี่โคราช ขอบคุณหัวใจนะจ๊ะขอบคุณหัวใจ
ของโลกที่สอง คุณค่าประชาชน จดจำจนสิ้นใจ
ถ้าไลฟ์สดหายไปก็คือแบตหมดเนาะ แบตเตอรี่มันต่ำลงแล้ว ขอบคุณที่กดติดตามแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
แฟนทุกท่านเหมือนจันทรา จากฟ้าฟากฟ้า เธอแฟนกรุณา ออกจันทร์ใจ
อร่อยดีเนาะ
ส่องแสงเจิดจ้า
ต้องกินกับถั่วไง
ตา
เค็มนิดนึงแหละ เนาะ
อ่อนแฟนแสนอ่อนใจ อ่อนฟ้า
ทำไมสวยจังขอบคุณค่ะ
ใจ เหมือนกระต่าย อ่อนใจ
แก้บน ดีครับ
ออกฉากแรกแอกกันเล่นนี่แหละผมเป็นดาวร้า
อาจารย์อร่อยอ่ะ
ย นี่ดาวร้ายยุคใหม่
อร่อยอร่อย ผัดหมี่โคราชผัดหมี่โคราช
พี่น้องที่ชายจะเชื่อหรือไม่เชื่อ
เจ้าภาพพัดให้กิน กินก็ถั่วฝักยาวแล้วเขามันมีอยู่
พอผมออกมาเขาก็ด่าไอ้ดาวร้ายผมออกมาเขาก็ด่าไอ้ดาวร้ายวันนี้จะเป็นคนชื่อสมหมายไปเป็นเมียเป็นเมีย
อร่อย
เอาเฮ้ อ่าก็ยังว่า
ตาสวยแท้โอ้ขอบคุณค่ะ
หาอะไรอีกวะ เออ ตอนนั้นทำสนุก
โอ๊ย แตก
คอยนวล
<laughs> จมมาสวยโทรศัพท์ล่ม
โอ้คอยนวลของใหญ่ ที่คอยนวล
แบตมันจะหมดแล้ว
อยู่ในสวนลำใหญ่ คอยเสียจนกลุ้มใจ ป่านนี้ทำไมนวลใหญ่ไม่ มา
ไปหนองหัว
ไม่เคยนัดและไม่เคยผัดเวลา
ฟานนะครับ จ้า
นัดไว้ไม่
หวัดดีทุกคนนะจ๊ะหวัดดีทุกคนจ้ะ
มา พี่อุตส่าห์มาปูผ้ารอ
ทักทายอยาก อะไรนะ
พี่คอยนวลอยู่ในสวนตั้งนาน
ขนาดตอนกินยังสวยเลย <laughs>
คอยเสียจนค่อนวันไม่เคยคนงามอย่างนี้เลยนอ
สวยตอนกินเนี่ย
พูดเองใช่ไหม เก็บลำไยให้พี่รอ รถเด็ก มารอคนสวยช่วยเก็บลำไย ลำไย
สวัสดีครับ
ของพี่
สู้ๆครับขอบคุณจ้าคุณจรันไม่ได้เจอกันนานเลยสบายดีเนาะ
พันกับ โลกใครได้กินมันกี่โพ
น่ารักจังขอบคุณจ้า
ลำไยกับโลกมันลูกใหญ่ เชื่อพี่เถิดนวลชายชาวสวนยกนิ้วให้
ขอบคุณสำหรับหัวใจนะจ๊ะขอบคุณทุกคนนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ
กินไป
มาเป็นเพื่อนกันเด้อ
เก็บไปสนุกจะตาย
คนโคราชนะจ๊ะตอนนี้คือทำงานอยู่
นวลเอ๋ ย
มาทำงาน
คอยนวลอยู่ในสวนลำไย
สวยได้ไข่สวยได้ไข่
เก็บคนเดียวไม่ไหว
สวยได้ไข่สวยได้ไข่สวยได้ไข่สวยได้แม่มั้งเนาะ
ปีนี้ลำไยลูกใหญ่ จัง
สวยได้ ติ๊กต็อก
ปีนี้ลำไยลูกใหญ่
กล้องเขาดี
จัง
เอฟเฟกต์เขาดี <laughs> เลยสวย
ว่าเสาสีโปรดเห็นใจพี่สามเชย
เดี๋ยวขอทำงานก่อนนะจ๊ะทุกคน
นับไว้ ที่เธอ
เพราะว่าเดี๋ยวไลฟ์สดใหม่
ไม่น่าเลยส
เอ
วน่
อแบตมันจะหมดแล้วด้วย
ลำไย
แล้วก็ใกล้เวลาจะเลิกแล้วห้าโมงครึ่งเลิกทำงาน
ลำไย ของพี่นี้พันกับโลกให้ได้
ขอบคุณสำหรับ
กินมากี่โพ
ทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณทุกคนมากๆนะจ๊ะ
ลำไยกับโลกมันลูกใหญ่ เชื่อพี่เถิดนวลคนพ่อคนรวยยกนิ้วให้
รักทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบาย แล้วเจอกัน
กินไป กินไปสนุกจะตาย นวล